ตัวไหนครับ
ครับเพชรปากโดมมวยหัวหนึ่งชัยวัฒน์ครับ
หรือว่าชื่อเดิมเราชื่อ
ต้นเพชรนายแพทย์วีรชนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่อุบลเลย
อุบลครับ ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอยู่นั่นตอนนี้
ก็มี ตาต้าครับแล้วก็ไอ้เพชรมณีครับ
ก็คือเพื่อน
แล้วก็เพื่อนๆในค่ายครับ
พี่เพื่อนๆน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
22ครับ
สูงเท่าไหร่
166ครับ
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เป็นครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอเพชรบางโทงนะเคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและเราได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ครับ ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
เป็นมวยต่อยหมัดเตะขาครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ รอดูบนเวทีครับ
ก็จะต่อยตามสไตล์ไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยข้างบนเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
น่าจะสมุยมาครับ
ไหนมา อ๋อไปต่อยสมุยมาเป็นไงบ้าง
แพ้ สิทธิศักดิ์ ส.เดชพันธ์
อ๋อเวทเท่าไหร่วันนั้น
วันนั้นน่าจะ120ครับ121
120วันนี้ต่อย123เนาะ
ครับ
โอ้แพ้แล้วนี้เจอเพื่อนร่วมค่ายเขาด้วยนะ
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่ไหม
พร้อมครับ
ช่อง 7นี่เคยมายัง
เคยมานะครับ
นานยัง
น่าจะนานครับ
แต่เคยมาต่อยก็ไม่ตื่นเต้นแล้วนะแต่วันนี้มาเปิดหัวคู่แรกเลย
ครับ
วันนี้ต่อยว่าเวท123
ครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินครับ
ฮะ เกินประมาณเท่าไหร่แล้วถ้าเกิน
เกินประมาณปอนด์2 ปอนด์ครับ
ก็คือมาวิ่งไงนะยืดเส้นยืดสายร่างกายเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็ประมาณ70-80ได้ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
ครับ
เอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ 4-5 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณ70 ครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวอุบลเป็นกำลังใจให้นะครับแรงเต็มที่ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่อง 7เลย
ครับ
ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ โอ